สวัสดีทุกคนวันนี้วันหยุดนอนอยู่ในห้องทั้งวันก็เลยออกกำลังกายดีกว่าแล้วนี่จะสิ้นปีแล้วด้วยชุดเนี้ย ซื้อเตรียมไว้ออกกำลังกาย จะสิ้นปีแล้วไม่ได้ออกสักทีก็เลยถือโอกาส ออกกำลังกายดีกว่าด้วยการนี่ เดินนั่นแหละ คือเขามีที่ให้วิ่งแล้วก็เดินแต่เราจะเดินเพราะข้อเข่าเราไม่ดีก็เดินรอบ ตึก True Digital Park เดี๋ยวจะพาไปดูว่า มันน่าเดินกว่าที่อื่นยังไงไป ให้ดูบรรยากาศของตึก True Digital นะจ๊ะที่เราจะมาวิ่งในวันนี้ นี่จ้ะ แล้วก็ข้างบนชั้น 6 ชั้น 7 มี Co-working Space ซึ่งเรามาใช้งานบ่อยๆจ้ะ แต่ก่อนจะไปวิ่งเดี๋ยวคือตอนนี้เราทำ IF จะครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ขอกินข้าวก่อนนะหิว ก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปวิ่งกัน ทุกคนตอนนี้จะ4 โมงแล้วเลยเราก็จะแวะกินข้าวก่อนจะไปวิ่งกินที่นี่จ้ะชั้น2ตึกทรู ไปกินข้าวกันก่อน กินข้าวเสร็จแล้วตอนแรกว่าจะวิ่งสักว่า10 รอบ ตอนนี้ในใจเหลือมา5 รอบแล้ว ตอนเนี้ย5 รอบจะถึงหรือเปล่าก่อนเพราะตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็ง่วงมาก ไปแต่เรา ต้องทำให้ได้ออกกำลังกายครั้งแรกของปีในชุดนี้นะ ไป มันบอกให้ไปทางนี้ ทางไหนปะ เดินไปอุ๊ยนี่ไง บอกให้ไปทางนี้ ป้ายมันบอกให้ไปทางนี้ นี่ทางเข้าค่อนข้างจะลึกลับหน่อยมันเข้าไปทางนี้นะจ๊ะ ไป เดินไป นี่ไงป้ายอ๋อป้ายเขาบอกให้ขึ้นไปชั้น4ชั้น4แล้วกดลิฟต์ชั้น4ตึง โอเค ไปทางนี้ต่อ ฉันเจอลานจอดรถอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอานี่ไง Skytrak โอ้ยเลี้ยวตามเส้นฟ้าไปเอ้ย อ๋อจริงๆมันขึ้นทางนั้นก็ได้นี่ โถ เราก็หลงตั้งนาน โอเคไป เข้าเริ่มเดินกันสีเราเดินเราจะสีเขียวนะถ้าวิ่งเขาจะสีฟ้า ไปทุกคน เดิน สัก5 รอบแล้วกันเนาะไป โอเคทุกคนครบ1รอบแล้วสบายๆอยู่ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเดินกันให้ครบ10รอบแล้วกัน ไป ตอนนี้จะ3รอบแล้ว ไอ้ที่กินไปเมื่อกี้ ย่อยหมดแล้วหิวแล้วตอนเนี้ย โอเคทุกคน4รอบละ ที่กินไปเมื่อกี้ ย่อยหมดแล้วตอนนี้หิวหิวใหม่ ไป อยากอยู่คอนโดแถวนี้เราจะได้มาออกกำลังกายบ่อยๆก่อนอื่นมีเงินก่อนจ้ะเนาะ เฮ้ยนี่ มาอยู่ที่แสงดีๆหน่อย โอเค รอบสุดท้ายแล้วรอบที่10ละเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ10รอบเนี่ย รอบละ500กว่าเมตร10รอบก็ประมาณ นั่นแหละ 5,000 <laughs> โอเคทุกคน ครบ10รอบแล้ว เดี๋ยวเราจะลงทางข้างหน้าเลยแล้วกัน นี่ทุกคนจริงๆมันขึ้นลงทางนี้ได้นะแต่เราไม่รู้ นี่ เห็นไหม เมื่อกี้เราเข้าทางนู้น ไป เข้าน้ำหาอะไรกินก่อนตอนนี้หิวมาก นี้ถ้าใครมาขึ้นทางนี้ก็ได้นะทุกคนไม่ต้องไป เข้าทางที่มันสลับซับซ้อน นี่ ส่วนชั้น3ที่เรามากินข้าว ขึ้นทางนี้ได้เลยจ้ะ นี่ขึ้นทางนี้ได้เลยไปชั้น4ง่ายๆนิดเดียวเองไม่เห็นต้องยากเหมือนเราเลยเนาะไปแต่ตอนนี้ไปห้องน้ำก่อน โอเคทุกคนวันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จ พาชุดนี้มาออกกำลังกายได้ ในเดือนที่10หลังจากที่จะหมดปีแล้วโอเคไปหาอะไรกินก่อนหิวก่อนกลับบ้าน